แม้กลิ่นความสุขใจจากชัยชนะเหนือเอเวอร์ตันดูจะยังไม่เจือจางลงไปง่ายๆ แต่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดภายใต้การกำกับของเอริก เทนฮากก็ต้อง move on จากสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว เพื่อเดินหน้าสู่เกมสำคัญที่รออยู่ในค่ำคืนนี้ กับทริปเยือนลังกาลาตาสลายเพื่อชี้ชะตาโอกาสเข้ารอบน็อกเอาท์ฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนประเด็นรอบรั้วปีศาจแดงเช้านี้เริ่มต้นกันที่ข่าวในตลาดนักเตะซึ่งล่าสุดปีศาจแดงไปมีชื่อพัวพันกับผู้เล่นตัวละครหน้าใหม่อย่างติโมแวร์เนอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมันของแอร์เบไลป์ซิกซึ่งแฟนบอลพรีเมียร์ลีกคงน่าจะยังจำกันได้เพราะเจ้าตัวเคยย้ายมาเล่นในชุดของเชลซีอยู่ สอง ฤดูกาลเมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบสอง โดยช่วงเวลาของติโมแวร์เนอร์กับเชลซีถ้ามองด้านถ้วยรางวัลก็สามารถพูดได้ว่าประสบความสำเร็จนะครับแต่ในแง่ของรายละเอียดที่ลึกลงไปเช่นสถิติการทำประตูที่ยิงได้แค่ สิบ ประตูในเกมลีกตลอดทั้งสองซีซั่นหรือรวมทุกรายการแค่ ยี่สิบสาม ประตูจาก แปดสิบเก้า เกมก็ต้องยอมรับว่านี่คืออีกหนึ่งกองหน้าที่มาล้มเหลวในฟุตบอลอังกฤษส่วนต้นข่าวประเด็นนี้ที่เชื่อมโยงว่าปีศาจแดงให้ความสนใจติโมแวร์เนอร์มาจากฟลอเรนแพทเทนเบิร์กคนข่าวสายเยอรมันซึ่งอัตราความน่าเชื่อถือจัดอยู่ในระดับสูงระบุว่าชื่อของติโมแวร์เนอร์เป็นหนึ่งในชื่อผู้เล่นที่อยู่ในลิสต์ความเป็นไปได้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเดินเข้าหาอย่างจริงจังในช่วงตลาดเดือนมกราคมและเบื้องต้นตามเนื้อหาข่าวนั้นบอกว่าทางยูไนเต็ดได้สอบถามรายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับข้อมูลที่จำเป็นไปทางอาร์เบไลป์ซิกบ้างแล้วในระดับหนึ่งแต่เป็นเพียงในขั้นตอนของการสอบถามเท่านั้นยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอและก็ยังไม่ได้มีการเปิดเจรจาลงลึกในรายละเอียดอะไรระหว่างกันทั้งระดับสโมสรต่อสโมสรและระดับสโมสรกับทางตัวผู้เล่นในทางการวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่าการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวกับผู้เล่นกองหน้ามาจากสาเหตุว่าทีมของเอริกเทนฮากในเวลานี้ดูกำลังมีปัญหาในเรื่องของกองหน้าตัวเป้าเพราะแม้ว่าทีมจะมีลาสมุสฮอยลุนเป็นตัวยืนพื้นและมีอองโตนี่มาซิยาวเป็นกำลังเสริมคอย standby แต่ทั้งสองคนก็ยังไม่ใช่ตัวผู้เล่นที่ฝากความหวังเรื่องการทำประตูแบบต่อเนื่องได้ในเวลานี้มากพอโดยเฉพาะในรายของฮอยลุนซึ่งจริงๆเรื่องการทำประตูไม่ใช่คำถามแต่คำถามมันอยู่ที่น้ำหนักของการแบกภาระความคาดหวังในส่วนของการจบสกอร์ที่ถูกคาดหวังมากเกินกว่าอายุของเขาอีกทั้งโดยธรรมชาติแล้วนั้นเขาถูกมองว่ายังเป็นดาวรุ่งที่มีความดิบอยู่และต้องการผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกันที่มีคุณภาพมากพอจะแบ่งปันประสบการณ์การเล่นให้กับเขาเพื่อช่วยในการพัฒนาความสามารถซึ่งกันและกันพูดง่ายๆว่าหลายฝ่ายมองว่าลานบูธฮอยลุนสมควรต้องมีพี่เลี้ยงคอยเหลาคมวิชาการเป็นกองหน้าให้เหมือนเช่นครั้งหนึ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมักมีกองหน้าตัวประสบการณ์ผสมผสานกับกองหน้าตัวดาวรุ่งที่กำลังพุ่งขึ้นมาแรงนอกจากนั้นคือสาเหตุเรื่องการหมุนเวียนนักเตะดังจะเห็นว่าด้วยโปรแกรมที่อัดแน่นทำให้เกิดปัจจัยผู้เล่นมีสภาพร่างกายที่พร้อมจะเจ็บได้ตลอดกระทบถึงคุณภาพในการจัดทีมเล่นอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยการมีกองหน้าอยู่ในสล็อตให้เลือกใช้งานมากกว่าสองคนก็ย่อมดีกว่ามีอย่างจำกัดเหมือนในเวลานี้ครับส่วนในประเด็นข่าวที่เกี่ยวกับตลาดนักเตะคือเรื่องความเชื่อมโยงกับช่องแคโตดิโบกองหลังของสโมสรนีซซึ่งตัวนี้เป็นข่าวในหน้าสื่อกับปีศาจแดงมาได้พอสมควรแล้วโดยอิงความเชื่อมโยงจากการที่กลุ่มทุนอินีออสซึ่งเป็นกลุ่มทุนเจ้าของทีมนีซกำลังเชื่อมโยงกับการได้เข้ามาซื้อหุ้นปีศาจแดง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เกิดเป็นประเด็นว่าดิวช่องแคโตดิโบกับปีศาจแดงอาจมีความเป็นไปได้ในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรายงานล่าสุดจากทางนิซ่าคินเซล่าระบุว่าไม่ได้มีแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดียวที่ให้ความสนใจ หากแต่ยังต้องนับรวมท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็ลิเวอร์พูลที่เข้ามาเป็นคู่แข่งในดีลนี้ด้วย โดยที่ตัวของชองแคโตดิโบนั้นมีค่าตัวประเมินจากสื่ออยู่ที่ สามสิบเก้า ล้านปอนด์เพิ่มเติมในประเด็นเรื่องตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนย้ำชัดเจนว่านี่คือตำแหน่งที่จะเป็น priority หลักในการลงตลาดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ไปจนถึงช่วงตลาดหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ โดยนอกจากชื่อของช่องแคโตดิโบนั้นก็ยังมีในรายของเอ็ดมันแทปโซบาเซนเตอร์วัย ยี่สิบสี่ ปีของไบเออร์เลเวอร์คูเซนและอันโตนิโอซินวาเซนเตอร์ดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีชาวโปรตุเกสของสโมสรเบนฟิก้าที่อยู่ในขอบข่ายความสนใจของปีศาจแดงด้วยที่แน่ๆคือทั้งสามรายชื่อนี้อยู่ในการ scout เก็บข้อมูลจากทีมงานของทางปีศาจแดงทั้งหมดยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสำคัญกับดีลเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เอาไว้ค่อนข้างสูงมากจริงๆตามที่สื่อวิเคราะห์กันมาข้ามจากเรื่องราวในตลาดการซื้อขายมาดูที่ความพร้อมของทัพปีศาจแดงในภารกิจเยือนถิ่นกาลาตาสลายข่าวดีแรกคือการมีภาพข่าวในการซ้อมว่าลามุดฮอยลุนและอันโตนี่นั้นกลับมาร่วมซ้อมใน session ทีมได้แล้วโดยในรายของอันโตนี่ที่ไม่มีชื่อในเกมล่าสุดมีสาเหตุมาจากอาการบาดเจ็บบางอย่างส่วนลามุดฮอยลุนเป็นเรื่องของสภาพความฟิตที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาจึงยังไม่ได้อยู่ในร่างที่สมบูรณ์พร้อมที่สุดในเกมกับเอเวอร์ตันจึงทำให้เอริกเทนฮากไม่ยินดีจะเสี่ยงใช้งานหรือใส่ชื่อร่วมไปกับทีมในวันเยือนกูดิสันพาร์คโดยทั้งสองรายนี้ถูกยืนยันจากการพูดคุยสัมภาษณ์ก่อนเกมจากทางเอริกเทนฮากเองว่าจะมีชื่ออยู่ร่วมในทีมชุดเยือนกาลาตาสลายวันพุธนี้แต่ยังไม่ชัวร์ว่าจะเริ่มต้นที่ตัวจริงหรือมานั่งสำรองไปก่อนโดยเนื้อหาอื่นที่น่าสนใจจาก press conference ของเอริกเทนฮากและบรูโน่ เฟร์นันเดสมีหลายอย่างนะครับเช่นการระบุถึงความสำคัญของการที่ต้องอยู่ในเส้นทางแชมเปี้ยนส์ลีกต่อไปซึ่งคำถามนี้บรูโน่เป็นคนตอบเองว่าสำหรับเรานี่มันคือสิ่งสำคัญมากๆที่จะต้องอยู่ในรายการต่อไปเพราะนี่คือรายการที่ดีที่สุดสำหรับทีมที่อยู่ในระดับชั้นนำของทวีปมันคงเป็นเรื่องน่าผิดหวังแน่ถ้าเราไม่ผ่านเข้ารอบโฟกัสของเราอยู่ที่การต้องชนะเกมนี้และเรารู้ว่าบรรยากาศมันจะเข้มข้นมากๆแต่มันก็เป็นบรรยากาศที่คุณล้วนอยากจะอยู่สัมผัสมันนั่นเพราะเราต้องสนุกไปกับความท้าทายที่มีขณะที่ประเด็นเกี่ยวกับเจ้าหนูคอบบี้ไมนูที่ทำผลงานได้โดดเด่นจนได้รับคำชมล้นหลามมาจากเกมนัดล่าสุดและถูกสื่อยิงคำถามว่าแบบนี้จะได้ออกสตาร์ตตัวจริงอย่างต่อเนื่องไปเลยหรือไม่เอริกเทนฮากระบุว่าถ้าผู้เล่นเก่งพอพวกเขาก็แก่พอจะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องเราต่างก็มีความสุขกับคอบบี้แต่อย่าลืมว่ามันแค่ผลงานเกมเดียวคุณต้องมีความต่อเนื่องในการแสดงผลงานระดับนั้นออกมาแน่นอนว่าเราเชื่อมั่นว่าเขาทำได้แต่ไม่ว่าอย่างไรสุดท้ายคุณก็ต้องพิสูจน์ตัวเองออกมาให้ได้เพราะมันเพิ่งจะแค่เกมเดียวเท่านั้นก่อนอื่นคือมีความสุขไปกับมันแต่ก็ต้องมีสมาธิกับเกมอย่าวอกแวกไปกับสิ่งเร้ามันเป็นเรื่องของเกมเท่านั้นโฟกัสที่เกมโฟกัสที่ผลงานของคุณเองและทำให้แน่ใจว่าได้เข้าสู่ระดับที่เหมาะสมต่อประเด็นคำถามเกี่ยวกับสถิติเกมเยือนที่ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เสมอปีที่แล้วเราเอาชนะนอกบ้านได้ยากเย็นตอนนี้เป็นเรื่องว่าเราชนะเกมในบ้านได้ยากเย็นกับกันแทนประเด็นคือเราตระหนักดีว่าเราสามารถทำอะไรได้หรือไม่เรามีความมั่นใจและเรารู้ว่าเราจะจัดการกับมันอย่างไรส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่แน่นอนว่ายังไงก็ต้องถูกถามคือบรรยากาศในสนามแข่งขันของกาลาตาสลายที่ขึ้นชื่อลือชามาแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าเป็นดั่งนรกของทีมเยือนจากสิ่งที่แฟนบอลของพวกเขาจะสรรสร้างกันขึ้นมาจุดนี้เอริกเทนฮากถูกถามว่าจะรับมือกับมันยังไง ก่อนอื่นคุณต้องสงบนิ่งต้องไม่หัวปั่นไปกับสิ่งแวดล้อมและอย่ามีอารมณ์ร่วมไปกับมันคุณต้องควบคุมมันให้ได้และอย่าเติมสิ่งใดที่จะไปกระตุ้นเร้าต้องอย่ามอบช่วงเวลาที่เอื้อให้กรรมการต้องตัดสินลำบากเรารู้วิธีรับมือกับสิ่งพวกนี้และเราต้องทำให้มันเป็นเกมของเราแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่แต่คุณไม่สามารถจะเก็บเกี่ยวอะไรจากประวัติศาสตร์ได้เพราะสุดท้ายเราต้องสร้างอนาคตที่เป็นของเราเองขึ้นมานอกจากนี้ก็จะมีประเด็นที่กล่าวถึงอเลฮันโด กานาโชซึ่งตอบโดยบรูโน่ เฟร์นันเดสที่เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันยังสามารถดีขึ้นได้อีกมากเพราะกานาโชมีศักยภาพที่สูงมากๆอยู่ในตัวเองพร้อมพูดถึงลูกยิงตีลังกาของเขานั้นล่าสุดนี้ว่าผมก็ไม่รู้เขาซ้อมการยิงลักษณะนี้บ้างหรือเปล่าแต่มันคงไม่ส่งผลดีต่อแผ่นหลังสักเท่าไหร่ประเด็นคือเขามีพรสวรรค์ที่พิเศษทว่าสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขมากกว่าคือการเล่นเวลาไม่มีลูกบอลของเขาผมคิดว่านี่คือเกมที่ดีที่สุดของเขาเกมหนึ่งเขาจะก้าวไปเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆในรุ่นอายุของเขากับพรสวรรค์ที่เขามีเขายังสามารถจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้ได้อีกมากจากนั้นเป็นคำถามเกี่ยวกับโอกาสของฟาคุนโด เปสตี้อีกหนึ่งดาวรุ่งที่อยู่กับทีมมาโดยตลอดจุดนี้เอริกเทนฮากตอบว่าเขาต้องเริ่มต้นก้าวเล็กๆจากมานั่งสำรองเมื่อถูกส่งลงไปเขาต้องสร้าง Impact ให้เกิดขึ้นกับทีมเพื่อต่อยอดไปสู่การได้เป็นตัวจริงเราค่อยมาคอยดูกันว่ากระบวนการนี้จะเร็วได้แค่ไหนสุดท้ายคือประเด็นเรื่องเสียงครหาเกี่ยวกับตำแหน่งกัปตันทีมของบรูโน่ เฟร์นันเดสทีมมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสตอบประเด็นนี้ว่าผมต้องรับมือกับสิ่งเหล่านั้นผมเข้าใจดีว่าส่วนที่ยากที่สุดจะมาถึงเสมอหลังจากเกมแรกเมื่อผลการแข่งขันและฟอร์มการเล่นของเราไม่เป็นอย่างที่ถูกตั้งความคาดหวังสมาธิของผมอยู่กับทีมกับทีมสตาฟที่ทำงานร่วมกันทุกวันแนวทางการเป็นกัปตันของผมจะไม่เปลี่ยนเพราะผมเปิดกว้างกับทุกคนและผมจะรักษาแนวทางเดิมนี้ไว้ในส่วนของรายชื่อผู้เล่นที่เดินทางไปตุรกีเพื่อเกมเยือนนัดสำคัญคืนนี้ตามที่มีการประกาศออกมาจากเว็บไซต์สโมสรมีดังนี้ครับผู้รักษาประตูสามคนประกอบด้วยอังเดลนาน่าเอาไทยไปยินเดียและทอมฮีตันกองหลังมีอารอนวันบิซาก้าเดียโกดาโลแฮร์รี่แม็กไกวร์ลาเฟลวาลานลุคชอเซคิโอเลกิลอนและวิกตอร์ลินเดเลฟแดนกลางประกอบด้วยโซเฟียนอัมราบัตฮานิบาลเมดบลีสกอตแม็กทูมิเนแดนกอร์คอบบี้เมนูและบรูโน่เฟร์นันเดสส่วนแผนกเกมรุกด้านบนมีฟาคุนโดเปยสตี้อเลฮันโดกานาโชอองโตนี่มาซิยาวลานมุดฮอยลุนอันโตนี่และกองหน้าดาวรุ่งอย่างโจฮิวกิลสุดท้ายนี้ย้ำกันอีกครั้งอีกหนเกมกับกาลาตาสลายแม้เสมอจะยังสามารถต่อลมหายใจไปลุ้นเข้ารอบในเกมนัดสุดท้ายได้อยู่ก็จริงแต่มันคงเป็นสิ่งที่ดีกว่าถ้าเอริกเทนฮากและลูกทีมจะเก็บชัยชนะในเกมคืนนี้ให้ได้เพื่อที่สถานการณ์ในเกมสุดท้ายที่จะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกจะไม่ตึงเครียดบีบรัดตัวมากจนเกินไปขึ้นชื่อว่าฟุตบอลลูกกลมๆอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเพราะแบบนี้ทำให้ชัวร์ไปก่อนเลยว่าชัยชนะจะเกิดขึ้นในเกมนี้ก่อนแล้วเกมสุดท้ายก็จะได้เข้าตำราลงเล่นแบบไม่ต้องพึ่งจมูกทีมอื่นหายใจช่วยเพราะแม้เอริกเทนฮากจะเคยพูดเองว่าเขาทำทีมปีศาจแดงในแนวทางน่าตื่นเต้นเหมือนการผจญภัยแต่เชื่อว่าแฟนบอลปีศาจแดงก็คงไม่อยากทำตัวแนบชิดกับความตื่นเต้นมากสักเท่าไหร่ถ้าแฟนบอลสามารถบอกกับเอริกเทนฮากได้สักอย่างก็คงอยากจะบอกว่าให้เราได้เอนหลังเชียร์ทีมกันแบบสบายใจกันบ้างเถอะครับบอส